มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าที่นี่ให้การดูแลที่ดีมาก แล้วก็ให้ คำแนะนำที่ดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพัฒนลีชนะภัยค่ะ อายุ 20 ปีค่ะ ก่อนจัดฟันมีปัญหาคือฟันเรียงตัวไม่สวยค่ะ เหมือนเป็น ฟันเกด้วยค่ะ ก็เลย ได้แบบว่าปรึกษาหมอแล้วก็ลองจัดฟันค่ะ คือตอนแรกก็หาคลินิกทำฟันค่ะ แล้วก็ได้เจอกับ The Dent Clinic ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ได้เห็นผ่านเพจ Facebook ก็เลยติดต่อมาค่ะ เพราะว่าด้วยความที่สะดวกด้วยใกล้บ้านด้วย แล้วก็ บริเวณพื้นที่ของคลินิกดูแบบว่าสะอาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตกลงทำที่นี่ค่ะ พอใจมากเพราะว่าหลังจากที่จัดฟันก็มีความมั่นใจมากขึ้น ยิ้มมากขึ้น แล้วก็แบบ มั่นใจในการพูดในการสื่อสารมากขึ้นค่ะ ในระหว่างที่จัดฟันรู้สึกประทับใจที่บรรยากาศผ่อนคลาย แล้วก็คุณหมอมือเบามากใจดีมาก แล้วก็พนักงานให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ รู้สึกว่าเป็นกันเองมาก แล้วก็ผ่อนคลายไม่เครียดเลยคุณหมอก็ให้คำแนะนำที่ดีด้วยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอที่ดูแลรักษาฟันตลอดการรักษาได้มาอย่างดีค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ายังลังเลในการที่อยากที่จะจัดฟันหรือว่าหาข้อมูลอยู่ก็ให้ลองเก็บ The Dent Clinic เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งในการจัดฟันด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่ให้การดูแลที่ดีมาก แล้วก็ให้ คำแนะนำที่ดีมากค่ะ